คลิปที่สองนะครับเมื่อกี้เราได้ ฟังบทเพลงนะครับสองบทเพลงผ่านไปนะครับแล้วก็ได้วิเคราะห์เพลงแล้วนะครับว่า เพลงใกล้รุ่งเนี่ยนะครับมีความหมายเกี่ยวกับความหวังต่อความหวังใหม่นะครับ ใน ให้ให้เราเนี่ยอย่าละทิ้งความ ความพยายามนะครับก็เหมือนพระอาทิตย์นะครับที่ มีการ ต้องขึ้นมาทุกเช้านะครับนะ แล้วก็เพลงเมื่อกี้เพลงเขมรไซโยกก็กล่าวถึงธรรมชาตินะครับ น้ำตกที่มีความสวยงามตามธรรมชาตินะครับ ทีนี้เรามาดูอีกเพลงหนึ่งนะครับก็คือเพลง ลาวดวงเดือนนะครับฟังเพลงลาวดวงเดือนแล้วก็ลองวิเคราะห์เพลงนี้สิครับว่า มีความหมายเกี่ยวกับยังไงครับ
โอ้ ละนอ ดวงเดือนเอ่ย พี่มาเว้า รักเจ้าสาวคำ ดวง โอ้ว่าดึกแล้วเนาะพี่ขอ ลา ลวง อกพี่ เป็นห่วงรัก เจ้าดวงเดือนเอ่ย
ทีนี้นะครับเรามาดูนี่ครับความหมายของเพลงลาวดวงเดือนนี่นะครับ ลาวดวงเดือนเนี่ยนะครับ มีความหมายเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ลาวดวงเดือนนะครับเป็นเพลงไทยเดิมนะสองมีจังหวะสองชั้นนะครับ นักเรียนก็ได้ฝึกท่องโน้ตไปแล้วนะครับ ใน หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับ เนื้อเพลงนะครับมีความซาบซึ้ง แล้วก็มีท่วงทำนองและถ้อยคำงดงามทางวรรณศิลป์วรรณศิลป์นะครับ ที่มาของเพลงนะครับ เป็นเพลงเป็นเรื่องจริงนะครับยิ่งกว่านิยายรัก แล้วก็เป็นเรื่องเศร้าเรื่องหนึ่งนะครับ เปิดจากด้วยความรักอันซาบซึ้งและจบด้วย การพลัดพรากการชั่วชีวิตนะครับ แล้วก็อันนี้ฝ่ายชายก็ได้ถ่ายทอดความรัก ผ่านบทเพลง นะครับ ความหมายของเพลงลาวดวงเดือนนะครับก็คือเกี่ยวกับความรักนะครับ แล้วก็มีการพลัดพรากกันในตอนสุดท้ายนะครับ อ่านี่ก็คือการวิเคราะห์เพลงในส่วนของเพลง ลาวดวงเดือนนะครับ อ่าทีนี้นะครับ ในส่วนของอีกเพลงหนึ่งนะครับให้เราฟังเพลงนี้นะครับแล้วก็ให้เราวิเคราะห์ว่า อ่าเพลงนี้นะครับมันมี การวิมีความหมายในเรื่องอะไรนะครับ ลองดูนะครับ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนกา
นะครับเมื่อกี้เราก็ได้ฟังเพลงนะครับ ได้ฟังเพลงเราสู้ไปแล้วนะครับ เอาทีนี้นะครับเป็นแบบฝึกท้ายท้ายบทนะครับ เป็นแบบฝึกท้ายบทแล้วนะครับ นี้ครูอยากให้นักเรียนนะครับ จะทำแบบ ฝึกนะครับว่า จากการที่เราฟังเพลงเราสู้แล้วนะครับแล้ววิเคราะห์เพลงนะครับว่าเพลงเราสู้เนี่ยนะครับ มีความหมายนะครับมีความหมายเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ให้เราเขียนลงในสมุดนะครับ เขียนลงในสมุดแล้วก็ถ่ายรูป ผลงานนะครับตอนที่นักเรียนกำลังทำงานอยู่แล้วก็ผลงานมา ส่งครูนะครับ คลิปนี้นะครับครูก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับ